ถือว่าเงาใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ ยืนเฉิดๆยกๆแบบนี้แหละพี่น้องครับมักน้ำบอตัวนี้ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าคอกชาวบ้านอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะอยู่บ้าน โนนชัยศรีตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คอกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมีงัวแม่ลูกแล้วก็งัวทองมาให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับเด้อนี่แหละเฟรมใหญ่ๆคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับ งัวอยู่บ้านนี่เนาะก็ถือว่าเพิ่นเลี้ยงงัวกันหมดบ้านแหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นร่วมกลุ่มกันนะครับเด้อในการเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับเนาะก็จะมีเฟรมใหญ่ๆแบบนี้แหละเอาสำหรับคอกนี้นะครับพี่น้องก็ที่พาไปเบื้องว่าเพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับก็เดินกลับไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
พ่อศักดิ์ครับบ้านโนนชัยศรีครับ
พ่อศักดิ์บ้านโนนชัยศรีนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้เห็นมาให้เอาโคมนี่ก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวผู้ซึ่งลูกนี่บึกมากนะครับมาเบิ่งว่าลูกพ่อใดครับพี่น้อง
ลูกสติงเล่ครับ
ลูกสติงเลสองศูนย์หนึ่งของก้ามปูฟาร์มนะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเบิ่งในใบทั้งหลังนะครับว่าใบวันเกิดเท่าไหร่อันนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องเด้อ วันเกิดตรงนี้นะครับสองมกราคมหกสี่นะครับกะงวดประมาณเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับ เกิดสองมกราคมหกสี่นะครับพี่น้องครับนี่งวดเก้าเดือนนี่ตัวใหญ่บ่ครับครับพี่น้องนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวบึกๆแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อเอากสิพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งนะครับเนาะนี่แหละตัวใหญ่ๆนี่นะครับเด้อนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อเอา สิพาเบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับเนื้อหนังนี่อ้างลึกดีนะครับพี่น้องเด้อ วัวเก้าเดือนทายาทของสติงเลนะครับใครอยากจะได้เอาไปเป็นพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับ อ่า ใครอยากจะได้ไปเป็นพอพันธุ์นะครับนี่แหละทายืนทรงยืนครับพี่น้องครับเอาขาบักใหญ่ครับพี่น้องครับเนื้อหนังอยู่อ่าส่วน อันนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องครับนี่คลิปหูขอบหูดำหน้าเอิกไหล่กว้างนะครับพี่น้องครับแผ่นหลังแตกนะครับเด้อ อ่านี่นะครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้อ่าอันนี้จะเปิดเป็นแม่ลูกหรือจะเปิดแยกครับ
เปิดแม่ลูกเลยครับ
เปิดแม่ลูกเนาะเบิ้งลูกแล้วพาไปเบิ้งแม่ครับพี่น้องครับอันนี้ อ่าปล่อยเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งแม่นะครับเด้อแม่ตัวนี้โค้งสร้างใหญ่หลังตรงนี่แหละครับนี่ละอ่านี่นะครับพี่น้องเอา ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับนี่แหละการส่งลูกของแม่แม่นี้ครับพี่น้องครับเห็นก็ไปแล้วเนาะ อ่าตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับที่ยืนอยู่นั่น
ตัวยืนอยู่ลูกที่สองครับที่สามได้ทองครับ
อันนี้ผสม อันนี้ท้องไหมครับนี่
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าตะวัน
ตรวจท้องได้ครับ
อ่าตรวจทองได้นะครับก่อนก่อนเสียเอาไปเนี่ยก็คือจังมาตรวจอีกที่หนึ่งนะครับอันจะเศร้าได้เยอะดอก สองเดือนกว่าหรือว่าเขาตรวจแล้วครับ
บ้านตรวจครับ
บ่ทันได้ตรวจนะครับส้นสูงร้อยห้าสิบกว่าได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้บานโบทุกส่วนแล้วก็เต้านมใหญ่ดีครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ่งนะครับว่าพอนี่ตัวไหนครับผม
ฟอตินอตครับ
ฟอนตินอตโอ้พี่น้องครับนี่เด้อฟอนตินอตเด้อครับพี่น้องนี่พ่อพันธุ์ฟอนตินอตแปดห้าเจ็ดครับพี่น้องครับจากรุ่งรัศมีฟาร์มนะครับตัวนี้ผมไปทายมาก็ถือว่าเล่นเพิ่นก็จะเอาใส่งวดเฟรมใหญ่ๆนี่หลายตัวหลายฟาร์มอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาเบื้องมือผสมนะครับ วันที่ผสมวันที่เก้าเดือนกรกฎาคมนะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดในนี่ก็ยี่สิบนะครับพี่น้องยี่สิบนะครับเด้อเอาใครสนใจเดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับส่วนท้ายสูงใหญ่ๆจิ้มดำบดนะครับเนาะนี่แหละอยากจะได้แบบนี้เอาคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เก้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับเด้ออยู่นี่ได้ถึงอาจจะได้ถึงงัวติดทองแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นงัวพอพันนะครับตัวนั้นตัวใหญ่บึกอีหลีครับเบิ้งทรงยืนหล่นนี่นี่นะครับเด้อร้อยห้าสิบกว่าตัวนั้นก็ร้อยสามสิบกว่าได้แล้วล่ะพี่น้องครับเอาจากจะได้แบบนี้ใหญ่ๆนะครับเนาะอ่านี่แหละเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าของแม่มันครับพี่น้องครับบดดียาวดีนะครับเด้อเอานี่แหละ นี่ เอาส่วนหน้านะครับพี่น้องครับเออเอาอาจจะแปลกกินจังน้อยครับพี่น้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นต้นนะครับเนาะ อันนี้แยกได้ปะครับเนี่ย
แยกได้ครับ
แยกได้นะครับเทื่อว่าหลายๆคนอยากจะได้ตัวนี้ไปเป็นพอพันธุ์แหละครับเอาเฉพาะลูกเท่าไหร่ครับตัวนี้
จังมา คุยราคาหนาคอกก็ได้ครับ
อันนี้แยกนี่จังคุยหนาคอกตั้งหากนะครับแต่เพิ่นเปิดเป็นครูให้เห็นเราเด้อครับเด้อ เอานี่นะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับตะบาเสียกเพิ่นรุดแล้วพี่น้องเอาไปเบื้องต่อไปครับพี่น้องครับก็ยังมีให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกนะครับเด้อในส่วนของเบอร์โทรศัพท์
ใช้ละใบใส่เลย
ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องครับนี่แหละศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า ของคุณพอศักดิ์นะครับพี่น้องครับผมก็ขึ้นยาวมาให้แล้วล่ะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์เนาะนี่แหละการเดินการยางนี่คุณน้ำหาลูกพี่น้องคุณลูกมันยางไปทางพูน แม่ใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับ กลับมาเบิ่งเอาต่อไปเนี่ยก็เป็นงวดทองอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ ก็จะพาเดินมาดูฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้ก็แดงดีแดงใหญ่อีกคือกันครับพี่น้อง ส่วนสูงตัวนี้เกินร้อยสี่สิบห้าขึ้นเลยนะครับเป็นงวดที่อ่างใหญ่อ่างลึกแข้งขาใหญ่มากๆครับพี่น้องครับ อาจจะร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดได้เด้อครับเด้อนี่ ตัวนี้เป็น ผสมไปครับตัวนี้
ผสมแล้วครับ
ผสมพอไดครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อันนี้เพิ่นก็ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนี่เด้อลักษณะพอพันธุ์เพิ่นครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง เบื้องมือผสมนะครับ นี่หลอดแดงๆนั่นเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ผสมวันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภานะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าหลายเดือนแล้วเนาะพี่เนาะ อ่า อันนี้ตรวจท้องให้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ยังบ่ตรวจครับ
ยังบ่ตรวจนะครับเนาะแต่ว่าขันผู้ใดอยากจะเอานะครับเพื่อความชัวร์กับ มาตรวจท้องเอาก้อนไปนะครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งตัวนี้นะครับเป็นลูกที่ได้ครับที่ผสมไว้ในท้องนี่ครับ
ตัวลูกที่สามครับ
ลูกที่สามนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้แข้งขานี่รับใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับเบื้องส่วนหน้าเด้อครับเด้อ ขาหลังนี่ใหญ่มากครับพี่น้องเอา เค เอฟ เข้าไปใส่อีกเด้อครับเด้อนี่จะพาเบื้องส่วนท้ายบึกๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้เด้อครับ อ่านมกับบ่มีติ้งหรอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปตรงนั้นเนาะ เบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับนี่ ถือว่ายาวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ ยืนเฉิดๆยกๆแบบนี้แหละพี่น้องครับมักน้ำบอตัวนี้ นี่แหละครับ งัวแม่พันธุ์ที่โค้งสร้างใหญ่แล้วก็เป็น น่าจะทรงลูกหนาดีด้วยครับตัวนี้เด้อเบิ้งรูปทรงรูปร่างแล้วนี่ขนาดแม่มันนี่ก็เหนียงคอย่อยๆแล้วครับต่างคอนี่ครับ นี่จะพาเบิ้งส่วนท้ายนะครับพี่น้องบัดนี้ จะพาดูส่วนท้ายนะครับเด้อ จิ๋มก็ถือว่าอ่าดำดีท้ายกว้างบักใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้ท้ายกว้างใหญ่มากครับผมเดี๋ยวจะพาวนเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องวนเบิ้งท้ายเนาะ นี่ อันนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับที่เพิ่นผสมไว้เนาะเอาจังแม่นี่แหละครับว่าไว้เท่าไดครับนี่
แม่นี่ว่าไป แสนหนึ่งครับมาต่อครับ
หนึ่งแสนนะครับพี่น้องครับก็ถือว่า
ต่อได้หลายอยู่ครับ
ต่อรองได้หลายเด้อครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าต่อรองได้หลายนะครับเนาะ อ่าเป็นแม่พันธุ์ที่สวยแหละครับก็คือแสนหนึ่งเนี่ยเปิดไปในราคาทองพร้อมนี่ครับพี่น้อง ถ้าตรวจแล้วคันว่าติดทองจังไหนก็จังคุยราคากันอีกที่นะครับเนาะแต่คิดว่าทองแท้มั้ยครับตัวนี้
คิดว่าครับ
คิดว่าทองแท้เด้อครับพี่น้องเด้อ หางสั่นหรือหางเงาก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่แหละแต่ว่ากระจังที่บอกเลยพี่น้องอาจจะมีขีดติดเด้อครับเด้อช่วงนี้หน้าฝนครับพี่น้องครับเนี่ยกระจังเอาไปล้างเอาก็ได้ดอกนี่ลึงก็ถือว่ากระชับอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ หนังหนากระดูกใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ไผมักแบบนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆเลยครับ นี่ ส่วนหน้านะครับเนาะเอาคอขาดำๆนี่แหละไผมักแบบนี้ก็ มาเอาครับพี่น้องครับอยู่คอกของคุณพ่อศักดิ์นะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์นี่ก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่ เอาเพื่อผมพิมพ์ผิดก็อยู่นี่นะครับเด้อนี่แหละ อ่านี่นะครับก็มีมาให้พี่ให้น้องแค่นี้แมันบ่ครับ
ครับผม
อ่ามีมาแค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปครับพี่น้องครับกับเบิ้งอ่าส่งดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอา สำหรับอ่าข้อของพ่อศักดิ์วันนี้มีอ่า แม่นี่นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ทองนะครับพี่น้องครับแล้วก็อุ้ย เออ
ครับแม่นี่สามหนึ่งแม่
แม่เค สามหนึ่งนะครับเจ้าแม่นั่นเนี่ยฟอนตินอตนะครับนอทองอยู่หุ่น
ฟอร์ตินอตครับ
ผมหลงกันเลยพี่น้องเอาจังไดคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้นะครับพี่น้องครับอยากจะได้ก็โทรตามเบอร์เลยเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง